นาลันทาที่ต่อกันเนี่ย เกิดจากพระพุทธศาสนา และมหาวิทยาลัยนาลันทาเราก็ทราบว่าสอนทุกศาสนา ที่มาอยู่ที่นั่นกลายเป็นมหาวิทยาลัยที่ยิ่งใหญ่ ตั้งแต่พ.ศ. 900 จนถูกทำลายในปี 1700 เศษ เรากลับมาที่นี่ คงจะได้เห็นซากปรักหักพัง คงจะได้เห็นร่องรอยแห่งความยิ่งใหญ่ของมหาวิทยาลัยนาลันทาของพุทธศาสนา ถามตัวเองว่า สิ่งที่ยิ่งใหญ่มันถูกทำลายไปเพราะอะไร บทเรียนจากอดีต มันจะบอกพวกเรา และให้เกิดความไม่ประมาท คนที่เขียนหนังสือชื่อ Story of Civilizations Will Durant ที่อาจารย์จำนงทองประเสริฐของเราแปลมา หลายตอน เขาสรุปว่า A great civilization is not conquered from without until it has destroyed itself from within. อารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ มันจะไม่ถูกพิชิตจากภายนอก ถ้ามันไม่ทำลายตัวเองจากภายใน อารยธรรมที่ยิ่งใหญ่จะไม่ถูกพิชิตจากภายนอก ถ้ามันไม่ทำลายตัวมันเองจากภายใน อารยธรรมของเผ่ามายา ถูกทำลายจากภายนอกเพราะข้างในนั้นเข่นฆ่าประหัตประหารกัน มหาวิทยาลัยนาลันทานั้นเรามองว่าถูกทำลายโดย มุสลิมเติร์ก เผา แต่ก็ไม่ได้เป็นเหตุให้ราบคณาสูญ คนที่ช่วยเผาก็คือ พวกอยู่รอบๆวัด ทั้งพราหมณ์ทั้งเชน เขาบันทึกไว้หมด เพราะอิจฉาริษยากัน ก็ปล่อยให้พุทธถูกทำลาย และตัวเองวันหนึ่งก็ถูกทำลายเหมือนกัน ต่างคนต่างดูความย่อยยับของกันและกัน อังกฤษไปที่ไหนก็ใช้วิธี divide and rule แบ่งแยกและปกครอง ทำให้แตกกันก่อน แล้วก็ยึดทีละเมืองทีละเมือง ทั้งการที่สเปนไปยึดเผ่าอินคาเผ่ามายา ก็แบบเดียวกัน อังกฤษมาที่นี่ก็แบบเดียวกัน แต่ทำไมประเทศไทยไม่ถูกยึดเป็นเมืองขึ้น ในสมัยนั้น โชคดีที่เราไม่ทะเลาะกัน พม่า เสียเมืองให้อังกฤษ 2428 ในสมัยรัชกาลที่ 5 2436 ฝรั่งเศสเตรียมยึดประเทศไทยส่งเรือปืน3 ลำมา ถามว่าทำไมอังกฤษจึงสามารถยึด พม่า ก็เพราะว่าราชวงศ์กษัตริย์สุดท้ายพระเจ้าทีบอกพระเจ้าสีป่อเนี่ย เป็นไทยใหญ่ ผู้สนับสนุนฝ่ายไทยใหญ่นี่ฆ่า เจ้าฟ้าใครต่อใครที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยเป็นร้อยคน คนเก่งๆไม่เหลือเลย ทำลายกันเอง แต่โชคดีของประเทศไทย ผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน ตระกูลบุนนาคสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ไม่เผชิญหน้า กับรัชกาลที่ 5 ไม่แย่งกันเป็นใหญ่ ส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกัน แต่เมื่อเรือปืน ของฝรั่งเศสมารัชกาลที่ 5 เครียดมาก แต่งกลอนไปถึง ส่งบทร้อยกลองไปถึง สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพว่า กลัวเป็นทวิราช บ่อตริป้องอยุธยา เสียเมืองจึงนินทาบ่อละเว้นกูว่างวาย คิดใดจะเกี่ยงแก้ก็บ่พบซึ่งเงื่อนสาย ศพหน้ามนุษย์อายจึงจะอุดและเลยสูญ ถ้าเสียเมืองเป็นเมืองขึ้นเหมือนพม่าอายมันอยู่ไม่ได้ แล้วกลัวเป็นทวิราชคือ พระเจ้าแผ่นดินสองพระองค์ ในสมัยรัชกาลที่ 5 ไม่ห่างจากช่วงเสียเมืองอยุธยา คนก็ยังพูดกันในสมัยรัชกาลที่ 5 ว่าเหตุที่ประเทศไทย เสียเอกราชให้พม่าเพราะพระเจ้าแผ่นดินสองพระองค์ ทวิราช แตกกันเป็นสองก๊ก
วันที่ 2 แล้วก็ วันที่ 3 ไปที่จังหวัด
องค์หนึ่งคือ พระเจ้าอุทุมพร
เข้าแคมป์
กษัตริย์รองสุดท้ายของอยุธยา อีกองค์หนึ่งคือ พระเจ้าเอกทัต ทวิราชสององค์เนี่ยไม่ช่วยกันปกป้องอยุธยาจึงเสียเมือง รัชกาลที่ 5 แต่งไว้อย่างนั้น พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ
แต่ก็
พระราชบิดาของทั้งสองพระองค์ เห็นว่า
ร้อย
เจ้าฟ้าอุทุมพรเนี่ยแม้จะมีอายุน้อยกว่าเป็นน้องเนี่ยแต่ว่าเอาการเอางานน่าจะเป็นพระเเจ้าแผ่นดินที่ดี ส่วนพี่ชายเนี่ยคือพระเจ้าเอกทัตเนี่ยไม่เอาถ่าน พอใกล้จะสิ้นแผ่นดินเนี่ย เลยให้ เอกทัตเนี่ยไปบวช ใครที่ไม่ได้เรื่องให้ไปบวช
วันที่ 2 ที่ 3
แล้วให้เจ้าฟ้าอุทุมพรว่าการแผ่นดิน พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศพระองค์นี้แหละ ที่ส่งพระธรรมทูต ไปศรีลังกา และอาจจะเรียกได้ว่าเป็นพระธรรมทูตต้นแบบ ซึ่งจะพูดต่อไป ปรากฏว่า พระเจ้าอุทุมพรซึ่งเป็นองค์น้องก็ได้ขึ้นครองราชย์เมื่อสิ้นพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ แต่พระเจ้าเอกทัตศึก มาถือมีดดาบเดินไปเดินมา ในพระที่นั่ง พระเจ้าอุทุมพรเกรงใจพี่ชายก็เลยบอกยกแผ่นดินให้เลย ยกบัลลังก์ให้ ไปบวชเอง พระเจ้าอุทุมพรไปบวช ไม่นานพม่ายกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าเอกทัตไม่มีฝีมือในการปกป้องแผ่นดินก็เลยไปขอร้องพระเจ้าฟ้าอุทุมพรที่ผนวชอยู่บอกว่า ช่วยศึกมาลบกับพม่าหน่อย แล้วจะให้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าอุทุมพรก็ศึกมาสิ มีรางวัลคือตำแหน่งกษัตริย์ ช่วยรบอย่างดีเลย จะด้วยโชคช่วยหรืออะไรก็ไม่รู้ ฝ่ายพม่ายิงปืนใหญ่ใส่กรุงศรีอยุธยายิงไปยิงมาปืนใหญ่แตกใส่แม่ทัพพม่า แพ้ภัยตัวเอง พระเจ้าแผ่นดินพม่าประชวรหนักกลับไปสวรรคตกลางทาง พอพม่าแพ้พระเจ้าอุทุมพรก็บอกไหนละบัลลังก์ พระเจ้าเอกทัตลืมสัญญา พอลืมสัญญาเท่านั้นแหละพระเจ้าอุทุมพรเลยกลับไปบวชอีก ทหารที่มีฝีมือดีๆในซึ่งเป็นลูกน้องพระเจ้าอุทุมพรเนี่ยหนีหมด องค์หนึ่งไปอยู่โคราช เป็นเจ้าเมืองอยู่โคราช ไม่นานพม่ามารอบสอง พระเจ้ามังระ พระเจ้าเอกทัตก็ไปขอพระเจ้าอุทุมพรที่บวชอยู่ มาช่วยรบจะให้เป็นพระเจ้าแผ่นดินครั้งนี้ไม่หลงกล ไม่ศึก แน่จริงรบเอง รบเองมันสู้ได้ที่ไหน เสียเมือง ไม่ช่วยกัน พอเสียเมืองแล้วเป็นไง พระเจ้าเอกทัต ตอนเมืองแตกก็อดข้าวตาย พม่าจับพระเจ้าอุทุมพรซึ่งเป็นพระอยู่นี่ เอาเชือกร้อยที่เอ็นร้อยหวายเนี่ยนำหัวขบวนเฉลยไทยไปพม่า และตอนหลังพม่า หาเอกสารเกี่ยวกับประเทศไทยไม่ได้เลยประวัติเป็นมายังไงเป็นเมืองเถื่อนไม่มีประวัติเพราะว่าเอกสารถูกเผาเรียบ ตอนที่พม่าเผาเมือง อยากรู้ประวัติศาสตร์ประเทศไทยเป็นยังไงจึงได้สัมภาษณ์พระเจ้าอุทุมพรซึ่งเป็นพระอยู่ เขียนไว้เป็นภาษาพม่า ตอนหลังเราได้แปลจากภาษาพม่ามาเป็นภาษาไทยเรียกว่าพงศาวดารฉบับขุนหลวงหาวัด ข้อนี้แสดงว่าอะไร ประเทศไทยเรานั้นในเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องอะไรต่างๆนี่ มันหาเอกสารยากตั้งแต่เสียเมือง และมันจะเกิดอะไรขึ้นมันเกิดนิสัยพวกเรา ในการที่จะ ไม่ค่อยเก็บหลักฐานไม่ค่อยบันทึก ไม่ทำสิ่งที่เรียกกันว่า KM Knowledge Management ประชุมกันหลายรอบ ไม่ค่อยมีบันทึกการประชุมที่เป็นล่ำเป็นสัน ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะมีหรือเปล่า เป็นประวัติศาสตร์จะถามหน่อยใครเขียนน่ะ ถ้าเราไม่เขียนเราไม่บันทึก เดี๋ยวมันก็สูญหายไปพร้อมกับการมรณภาพของพวกเรานี่แหละ ใครจะอยู่ค้ำฟ้า ศรีลังกา บันทึกตั้งแต่สร้างชาติ จนเสียเอกราช ในหนังสือชื่อคัมภีร์มหาวงศ์ จดหมายพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศที่ส่งพระอุบาลีไปเป็นธรรมทูต ที่ศรีลังกาเมื่อ 250 ปีมาแล้วพระสังฆราชรูปปัจจุบันยังเก็บไว้แล้วมาให้ กับผมเลืออาตมาได้ดู มีอะไรเก็บไว้หมด ของเราพม่าเผาไปแล้วยังไม่ฟื้นเลยจนบัดนี้ ที่พระเจ้าอยู่หัวมรกตไปไม่เหลือเลย สิ่งเหล่านี้คืออะไร จะเป็นประเด็นที่จะพูดในวันนี้แต่จะค่อยๆตะล่อม ให้เห็นความจำเป็น ของการกระทำในสิ่งที่เรียกว่า KM Knowledge Management การจัดการความรู้ เราเป็นพระธรรมทูต มาจากทั่วโลก เรียนรู้อะไรจากที่นี่ หนึ่ง เราได้ทราบว่าอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ เวลามันล่มสลาย มันไม่ได้มาจากพลังภายนอกมาผลัก มันเกิดจากสนิมข้างในด้วย ทุกแห่ง ไม่ว่ากรุงโรม หรือแม้กระทั่งพม่า กรุงศรีอยุธยาก็เกือบจะสิ้น ในสมัยรัชกาลที่ 5 ไอ้กรุงศรีอยุธยาสิ้นประเทศไทยก็เกือบจะสิ้นตามพม่าในสมัยรัชกาลที่ 5 ดีแต่ว่ารัชกาลที่ 5 รวมประเทศเป็นหนึ่ง รักษาเอกราชไว้ได้ จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในรอบศตวรรษที่ผ่านมาคริสตศตวรรษที่ผ่านมา100 คนที่ทรงอิทธิพลในโลกเนี่ย นอกจากมหาตมะคานธีเหมาเจ๋อตุงแล้วนิตยสารไทยยังยกให้รัชกาลที่ 5 ว่าแน่ขนาดไหน ต้านกระแส เฮอริเคนของ การล่าอาณานิคมได้ สิ่งที่สำคัญคือรัชกาลที่ 5 สร้างเอกภาพสร้างความสามัคคี อันนั้นก็คือเมื่อเรามาที่นี่ เราก็พบว่าพระพุทธศาสนาที่นี่ นอกจากจะแตกเป็นหลายนิกายแล้วไม่ร่วมกันแล้วกับศาสนาอื่นด้วยกัน ก็แข่งแย่งแข่งขันกันคอยสมน้ำหน้ากัน ทีนี้ เราก็มีข้อเสียเปรียบอีก การเมืองเอาศาสนานำหน้า ยกทัพมา เผามหาวิทยาลัยนาลันทาที่ยิ่งใหญ่
वो क्या हुआ?
ก่อนสร้างกรุงสุโขทัยไม่ถึง100 ปี
आज
นาลันทาล่มสลาย
पहचान
เมื่อนาลันทาล่มสลายอย่างนี้เนี่ย คำถามก็คือว่า
और
ในปีพ.ศ. 1736
वो आते हैं
นาลันทาถูกเผา
के
จะด้วยอะไรก็ตาม
होने के बाद में उनको पहचान नहीं
เราลองศึกษาดูว่า ทำไมศาสนาอื่นจึงใช้ความรุนแรง วันมาฆบูชาพระพุทธเจ้าบอกอนุปวาโทอนุปคาโต แต่อีกฝ่ายหนึ่งเผาเอาเผาเอา เราจะทำยังไง
आदत हो
ในภาวะที่ เราเผยแผ่ศาสนาอย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องรู้จัก
वो
เขาด้วย
मायूस
ว่าเขามีวิธีในการเผยแผ่อย่างไร
और हमसे तुरंत बात करा रहे तो घबराहट का।
นักยุทธศาสตร์ของจีนคนหนึ่ง เมื่อ 2,000 ปีมาแล้วเขียนหนังสือ The Art of War